โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟซี สวัสดีครับพี่โจ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ฮะพี่โจ ผมก็ลืม
มื้อนี้วันที่ 10 บ่ค่ะอาจารย์ วันที่ 10 แล้ววะ
10 แสดงว่าใกล้แล้ว ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณผู้มีอานิสงส์บุญเด้อทุกท่าน สำหรับตัวเลขแนวทางปู่สีเงินงวดนี้น่าจะเป็นงวดสุดท้ายเนาะ คือว่ามันก็ใกล้เข้าพรรษาแล้ว เหลืออีกบ่กี่อาทิตย์ก็สิเข้าพรรษา ออกพรรษาแล้วเซียนขาก็สิได้เฮ็ดองค์ปู่สีเงินกับน้องใบบุญอยู่วัดป่านิมิตร ก็ผู้ที่มีจิตใจศรัทธาก็สามารถร่วมสร้างได้เด้อ อันนี้บ่ได้เรียกร้องอิหยัง แล้วแต่ผู้ที่ปรารถนาจะร่วมสร้างปู่สีเงิน ผู้ที่เคยมีโชคมีหยังนำลาวก็สามารถร่วมสร้างได้ ก็บ่ได้บังคับกันเด้อ เพียงแต่ว่าก็บอกกล่าวให้ทราบกันว่าอีกสองตนอยู่วัดป่านิมิตร ออกพรรษาจั่งค่อยสิได้สร้างเด้อ เอฟซี เอาจริงก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซี ณ ตรงนี้ก่อนว่าที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างปู่สีเงินองค์ใหญ่นี่ อยู่บ้านเซียนขานี่ ได้สำเร็จลุล่วงแล้ว อันนี้คือแจ้งให้ทราบ ก็พอให้ทราบแล้วเนาะ
ค่ะ
เหลือตั้งแต่สถานที่รอบๆข้างให้ดูดี ถึงเวลาเฮาก็สิได้มาร่วมฉลองมากราบองค์ปู่ขอพรนำกัน ก็คิดว่าบ่น่าจะเกินหลังวางศิลาฤกษ์ได้ คันบ่มีการเปลี่ยนแปลงอิหยังเนาะ
ค่ะ
กะมื้อนี้กะสิมาเว้าเรื่องตัวเลขให้ฟังคือเก่า คือว่าตั้งแต่ปล่อยเลขไปนี่ ผมเซียนขานี่ฝันดีๆครับ เอฟซี ผมบอกได้เลยว่าผมฝันดีมากเลย ก่อนที่ปู่จะมาให้เลขสามตัวครับ ผมเสี่ยงเลขสองตัว ผมฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดได้จับปลาครับ ผมก็มีความมั่นใจนำสำหรับเลขสองตัวนี้คือ 75 กับ 78 เนาะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขสามตัวปู่มาให้แล้ว เอฟซีก็คงสิรู้เด้อ สิย้ำตัวเลขให้ฟังเด้อ แต่ว่าสิเว้าความฝันให้ฟังก่อนว่า ผมเสี่ยงตัวเลขของปู่เนี่ย สีเงินสามตัวเนี่ย คืนแรก ผมฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่า อันนี้บ่ได้บอกเลขกันเด้อ บ้านเก่านี่คือบ้านที่ผมไปเปิดอู่อยู่ตะกี้เนาะ
ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นนั่น บ้านที่ผมไปอยู่หั่นคือ 149 149 เด้อครับ อันนี้คือความฝัน ฝันเสี่ยงตัวเลขสามตัวของปู่ให้มาเด้ ฝันว่าได้ไปอยู่ที่หม่องเจ้าของเคยอยู่ บ้านเลขที่นั้นมันเป็น 149 แต่ว่าเมื่อคืนนี้ ก็ข้องใจอยู่ ก็เลยเอามาเสี่ยงอีก คันว่าจังใดจังใดก็เลยมาเขียนไว้ใต้หมอน ก็เลยเสี่ยง อธิษฐานจิตเสี่ยง ฝันว่าได้ไปจับปลาครับเอฟซี เพิ่นสูบน้ำอยู่ในสระปลาแห้งหมด แล้วผมลงจับปลาใส่เข่งได้บักหลายครับ แล้วผมก็มีความมั่นใจเลยสำหรับตัวเลข ที่ปู่มาทิ้งไว้ก่อนให้พรรษานี่ คือเลขสามตัวกับสองตัวนี่มันบ่หลายหางครับเอฟซี เอาจริงแล้วบ่ต้องไปแปลมันหลายดอก ฟังได้ว่าเลขสามตัวนี่เพิ่นให้ไว้ตัวใดแท้ๆ เพิ่นเขียนให้ในฝันนี่ครับ คือเลขสามตัวนี่คือ 937 เด้อครับเอฟซี พิจารณาให้ดีเด้อ 937 แล้วก็เลขสองตัวนี่เพิ่นถิ่มไว้ก่อน น่าจะให้เลขสามตัวนี่คือ 75 กับ 78 เด้อครับ 75 กับ 78 แต่ว่าเลขสามชุดนี่ ผมมาเสี่ยงเนี่ย ผมฝันว่าได้จับปลาทั้งสองชุดเลยครับ ผมก็บ่ได้การันตีตัวเลขได้ว่า มันสิเข้าหรือมันสิออก แต่ว่าก็ให้พิจารณาเบิ่งว่าผู้มักก็จัดไป ผู้บ่มักก็เบาๆ เล่นก็ได้ แต่สำหรับแนวทางของปู่งวดนี้ ผมว่าบ่มีเปลี่ยนแปลง เพราะว่าลาวบ่ทันมาแหมครับ คือว่าลาวมาให้เลขสามตัวถิ่มไว้แล้ว ลาวบ่ทันมาอีกจนเท่าปานนี้ แต่ผมก็เอาตัวเลขเพิ่นนั่นมาเสี่ยง ผมก็ฝันว่าได้จับปลา ถ้าผมฝันว่าได้จับปลาปั๊บ มันก็เคยเข้า เอาจริงผมบ่ได้เยาะให้เอฟซีซื้อได้ว่าเลขมันเข้าแล้วหรือจังใด ลัทธิของผมถ้าฝันว่าได้จับปลาแล้ว เลขมันคือว่ามันก็ออกอะ เอาจริงอะ แต่ก็บ่ได้ฟันธงตัวเลขเด้อว่ามันออก แต่ว่าคันฝันจังซี่ยามใดนี่ ผมว่ามันบ่พลาดนะ แต่เอาจริงๆ นี่เลขปู่ลาวถิ่มไว้ให้งวดนี้มันหน่อยตัวมากเลย เลขสามตัวนี่ก็หางเดียว เลขสองตัวล่างหรือว่ามันก็อาจสิไปบนก็ได้ เฮาก็บ่การันตีเนาะ มันก็สองหาง แต่ว่ามันเสี่ยงแล้วมันฝันดีไหมพี่โจ
ค่ะอาจารย์
ก็เลยอยากมาย้ำให้เอฟซีฟัง ให้เพิ่นได้ว่า เออ เลขปู่สีเงิน อาจารย์เซียนขามาย้ำแล้วก็บ่มีเปลี่ยนแปลงอิหยังดอก แต่ว่าก็รอเบิ่งว่ามื้อวันที่ 14 15 โอ้ 15 16 นี่ ลาวสิมาอีกบ่ แต่ว่ามื้อนี้มาย้ำให้เอฟซีได้ฟังจากปากอีกครั้งหนึ่ง ก็บ่ได้ห่างหายไปไสดอก เพียงแต่ว่าบางครั้งผมก็ติดธุระเนาะ ผมก็บ่ คันผมฝันดีผมก็ให้มาลงคลิปให้ได้ยินกันจังซี่แหละครับ
ค่ะ
เอา พี่โจลองย้ำตัวเลขเพิ่นเบิ่ง
แม่นค่ะอาจารย์ อาจารย์เดี๋ยวพูดเรื่องเลขธูปเนี่ยค่ะ ธูปก็สำคัญนี่ค่ะ มื้อนั่นวันพระแรม จักค่ำมื้ออาจารย์ 14 หรือ 15 นี่แหละเนาะ 14 บ่ อาจารย์จุดธูปนะคะ ได้ 480 นี่ค่ะอาจารย์
ครับ แม่นๆ เลขธูป 480 ครับ
ค่ะ แต่ว่าเลข 4 นี่มืดดำเนาะค่ะ ก็บ่ค่อยชัดเจนปานใดแม่นบ่อาจารย์เนาะ
เลข 4 มันบ่ค่อยชัดครับ
เนาะ แต่ว่าเลข 8 เลข 8 นี่ดำจุดหนึ่งเนาะค่ะ อีกจุดหนึ่งบ่ดำเนาะ อันนี้ก็
ครับ
สำหรับผู้ที่เคยติดตามมาตลอดก็สิพอรู้เนาะค่ะ ว่า
ครับ
แบบใดจังใดเนาะค่ะ ปกติค่ะอาจารย์บ่ค่อยเว้าถึงเนาะค่ะ เลขธูปงวดที่ผ่านมาคือกัน อาจารย์ก็บ่เว้าถึงก็ออกไหมค่ะ 89 ไหมเนาะ
ครับ
นั่นแหละ ก็ถึงว่าบ่อยากพลาดค่ะอาจารย์
ให้เบิ่งเอา คือว่าคันผมเว้าไปก็ผู้ลางคนก็สิว่าหลายโตจังซั่นซี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นเลขความฝันครับ ฝันจังใดก็เว้าจังซั่น มันบ่คือเลขคำนวณ คันเพิ่นคำนวณปึ๊บมา 10 โต คือบ่ว่าหลาย ของผมฝันสามโตนั่นคือว่าหลาย
<laughs> ของอาจารย์คือหลายแต่บัดนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ บัดนี้อัน
บ่ได้ว่ากัน เพียงแต่ว่ามันเป็นความฝันเนาะ คันเพิ่นมาให้สองโตสองหาง สามโตสองหางก็เว้าจั่งซั้น แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาให้โตเดียว ก็บอกว่าโตเดียว ก็คือเลข 937 นั่นล่ะ ข้างล่างเพิ่นมาให้ 75 กับ 78 ก็เว้าส่ำนี้ ทุกครั้งเพิ่นก็ให้เทื่อละคู่ คือเป็นหยังผมก็เคยย้ำอยู่ว่า เป็นหยังปู่คือถึงให้แบบนี้ ก็เพราะบุญคนเรามันไม่เท่ากัน แม้แต่นิ้วมือของแท้ยังบ่เท่ากัน ผมก็เคยเว้าอยู่ว่า นั่นล่ะ เราเลยให้เลือกเอาไงครับ ผมก็เลยว่า งวดนี้เลขปู่ติด 6 เด้อครับเด้อ ติด 9 อาจสิเป็น 6 ก็ได้ ให้พิจารณาเบิ่งเด้อ เพิ่นให้ 937 ให้พิจารณาเบิ่งว่าตัวเดียวนี่แหละ ให้พวกเจ้าคิดเอาว่าสิเฮ็ดแบบใด ถ้าผู้เคยติดตามปู่สีเงินมาก็สิเข้าใจอยู่เนาะ สำหรับเลขธูปพี่โจก็บอกไปแล้ว ก็คือ 8
480
เออ 480 นั่นแหละ มันก็อยู่ในสลับกันอยู่ซั่นแหละครับ พิจารณาเบิ่งเอา พี่โจก็ลองบอกเพิ่นเบิ่งว่าเลขปู่งวดนี้มีตัวใดแน่ ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ก็สิได้เห็นได้ฟังว่าตัวเลขของปู่มีประมาณใด เอาบอกเพิ่นแหน่เด้อ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะอาจารย์ อาจารย์ก็อยู่นำแน่เด้อค่ะ อย่าเพิ่งไปเด้อค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
สองตัวแต่แรกเนาะ ปู่มาให้ต่องวดเลยเนาะค่ะ หลังจากวันหวยออกมื้อแรกแล้วค่ะ หวยออกจังมื้อนี้ กลางคืนยามแลงอาจารย์ก็ได้มาเลยค่ะ ปู่มาให้เลยเนาะค่ะ รุ่งเช้าคือ 75 เนาะค่ะ 75 กับ 78 แล้วปู่ก็ขีดเส้นใต้ 75 จุดเลยเนาะค่ะ นี่แหละ
ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็เอาไปเสี่ยงเนาะค่ะ อาจารย์เอาเลข 75 กับ 78 ไปเสี่ยง ปรากฏว่า อิหยังคืออาจารย์ฝันไว้ไหนก่อนคือมื้อนั้น
ไปใส่เบ็ด ได้แต่ปลาค่อ ได้แต่ปลาช่อนนะครับ หลายหลาย ผู้อื่นแบบบ่ได้ ผมได้ผู้เดียวจังซี้นะครับ
ค่ะ อันที่มาย้ำนี่สิลืมบ่ดิ บางคนก็ลืมเนาะค่ะ <laughs> แอดก็สิลืมคือกัน เลยต้องมาย้ำมื้อนี้เนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะ บัดนี้อาจารย์ปู่มาให้อีกแม่นบ่ค่ะอาจารย์ สองสามมื้อปู่ไปเบิ่งมาแล้วเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม ครับผม
ไปเบิ่งมาแล้ว เพิ่นมาให้ 937 ดิค่ะ
ครับผม 937 ครับ ลาวมาให้ครับ
ค่ะ บ่แม่น 973 นี่ เอฟซี คือ 937 เด้อค่ะ
มื้อนั้นผมส่งในไลน์ ผมอาจจะเขียนผิด แต่ว่าเอาจริงๆ แล้วคือให้ 937 ครับ
ค่ะ
ผมบอกคนมี 937 เลยครับ
บัดนี้อาจารย์ฝันว่าได้อิหยังก่อค่ะอาจารย์ น้ำแห้งหนองบ่ค่ะ ปลาหลายมันบ่กองกัน
ครับ ผมฝัน ผมเอาเลข 937 มาเสี่ยง
ค่ะ
ผมฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่า หม่องที่เคยเฮ็ดอู่เฮ็ดรถนี่ครับ บ้านเลขที่ตัวนั้นน่ะคือ 149
149 ซั่น บ้านเลขที่ 149 ชอบก็เอาเด้อค่ะ เอฟซี บ่ชอบก็บ่เอาเด้อค่ะ
บ้านเก่าคือว่าผมเอาเลขตัวเนี้ย 937 มาเสี่ยง ผมฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่า หม่องเจ้าของเคยเปิดอู่ทำมาหากินนะครับ ผมก็เป็นช่างยนต์นะครับเนาะ
จ้ะ
บัดนี้ผมเสี่ยงคืนแรก ผมฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่า บ้านเลขที่เพิ่นนี่คือ 149 บัดนี้ผมบ่ทันมั่นใจอีก คืนสองผมเลยมาเสี่ยงอีก ผมเลยฝันว่าได้ไปจับปลา เพิ่นสูบปลาไว้จนแห้งหมดแล้ว เพิ่นบอกลงเก็บเอา ผมก็เก็บได้บักหลายหนึ่งครับ มีสุปลา เก็บเอา เก็บเอาเลยครับ ผมก็เลยว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ผมฝันจั่งซี้ ถ้าผู้เคยติดตามผมมาสิได้เข้าใจว่า ถ้าผมว่าจับปลาแล้ว อิหยังสิเกิดขึ้นนี่นะ
แม่นอยู่ค่ะ นัยยะของอาจารย์คือเลขเข้านี่ค่ะอาจารย์
ครับ ผมก็ว่ามันเข้าครับ แต่ว่าก็บ่ได้การันตีตัวเลขนะครับเด้อ ออกตัวไว้ก่อน เดี๋ยวหาเดี๋ยวบ่เข้ามา โอ้ย คือว่าฝันดี หาเดี๋ยวมันบ่เข้า อันนี้ผมก็บอกอยู่ว่ามันความฝันเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ก็ถือว่าเสี่ยงเลขเสี่ยงเบอร์ให้กันแล้ว ถือว่าฝันดีมาก
กลับบ้านเก่านะคะ กลับบ้านเก่า ฟังดีเด้อ เอฟซี อาจารย์ฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่าเนาะค่ะ คำว่ากลับบ้านเก่ากะบ่แน่เด้ค่ะ คือเลขสองตัวหน้านี่ดังมากๆ เลยเนาะค่ะ ตอนนี้ สองตัวหน้านี่ดัง ปะทะดัง ประชันดังเลยเนาะค่ะ นี่
อิหยังเกิดขึ้นได้
จ้ะ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมกลับหัวนะคะ อย่าลืมกลับหัว 9 เป็น 6 เด้อค่ะเด้อ แอดสิบอกไว้ เดี๋ยวบางครั้งก็สิ โอ้ยเนาะ ออกมาแล้วเสียดายแท้เนาะ ก็สิว่าเนาะ แม่นบ่อาจารย์เนาะ
ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าผมก็มาย้ำให้ฟังแล้ว ผมก็ว่าผมฝันดีอยู่ครับ สำหรับเลขของปู่ที่มาถิ่มไว้ให้ก่อนเข้าพรรษานี่ คันเฮามีบุญวาสนาอีหลี เฮาก็สิสมหวังอยู่ดอกครับ คันผมฝันจั่งซี้แล้ว ก็อย่าเพิ่งไปมั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์ ให้พิจารณาเบิ่งว่าที่ผ่านมามันเป็นจั่งใด ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ ก็คือต้องพิจารณาก่อนลงทุน คันเฮาซื้อแล้ว คันบ่เหนือบ่ากว่าแรงเฮาก็ซื้อไป คันเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านส่ำนั้นเนาะพี่โจเนาะ เพราะว่า
แม่นค่ะ
ผมก็มื้อนี้คือมาย้ำตัวเลขที่ผมปล่อยไปแล้ว เอาคักๆ เอาจริงๆ นี่ คือมาย้ำให้ว่าเลขปู่สีเงินยังไม่เปลี่ยนแปลง คือว่าเดิม เพียงแต่ว่าฝันดี แค่นั้นก็เลยมาเว้าให้กันฟังว่าฝันดี เลขนี่อยู่ท่าใดก็อยู่ท่านั้นคือเก่า จนฮอดมื้อเพิ่นออกพุ้นล่ะ
จ้ะ
ก็บ่แน่ หาเทื่อปู่ลาวมาอีก ผมก็สิเว้าให้ฟังอีก แต่ว่าตั้งแต่มื้อลาวมาให้เลขถิ่มไว้หั่น จนป่านนี้ลาวบ่ทันมา ผมก็มาแจ้งให้ทราบกันว่าลาว อันปู่นั่นบ่ทันมา ผมก็เลยว่าตัวเลขนี่มันยังคงเดิม เหมือนเดิม ซื้อโลดครับ ถ้าผมฝันสิซื้อเลย ก็อย่าซื้อหลาย <laughs> เดี๋ยวมันบ่ออก มันก็บ่
เนาะ ก็อยากให้มีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่น ก็อยากให้กันได้ ที่ผ่านมาก็เฮาก็เคยได้นำปู่อยู่ ผมก็มีความเชื่อมั่นในตัวเพิ่นนั่นแหละ คันเพิ่นบ่มาบอกผมก็เว้าบ่เป็น ผมก็เคยบอกอยู่ว่า เออ คันเฮามโนโปปีกเว้าไป ขี้เดาไป มันก็บ่แม่นดอกเลขอะ แม่นบ่ล่ะ มันก็บ่แน่ คันปู่มาให้ผมก็บอก ผมก็ว่าผมเว้าบ่เป็น เพิ่นมาให้ผมจังซี่ ผมก็เว้าจังซี่ล่ะ ผมบอกได้เลยว่า ลองเบิ่งได้ครับเด้องวดนี้ เพราะว่าผมฝันดี บ่รู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น ผมก็เคยย้ำอยู่ว่า ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ และทุกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้เช่นกันครับ พิจารณาเอาเด้อ เอา พี่โจ
ค่ะ อย่าลืมเลขธูปเนาะค่ะ แต่ว่าเลขธูปเลข 4 บ่ชัดเจนปานใดเนาะค่ะ แล้วก็เลข 8 ก็พิจารณาเอาเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วออกที่เลขธูปเนาะค่ะ ชัดเจนมากๆ งวดที่แล้วเลขธูปเข้า 89 ตรงๆ เลยเนาะค่ะ ก็สำหรับสองตัวที่ปู่มาให้งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็คือ 886 ค่ะ กับ 6 เป็น 9 เนาะค่ะ ซึ่งก็สุดยอดมากๆ นะคะ งวดที่แล้ว ปู่ก็สิบอกตรงๆ บ่ได้เนาะค่ะ ก็พิจารณาเอาเนาะอาจารย์เนาะ นี่แหละ
แม่นๆ
อาจารย์ก็เว้าไป อาจารย์เว้าหมดแล้วเด้ค่ะ อาจารย์เว้าหมด สำหรับเหรียญเนาะค่ะ เอา ถ้าเหรียญผู้ใดบ่ทันได้เหรียญปู่เนาะค่ะ อยากได้ก็แอดไลน์ของโจพารวยมาก็ได้ค่ะ โทรมาเนาะค่ะ โทรหาโจมาก็ได้ค่ะ 0646579888 เด้อค่ะ เหรียญยังมีอยู่ แล้วก็เรื่องที่จะสร้างบ่ทันแล้วก็คือปู่สีเงินอยู่วัดป่านิมิตรเนาะอาจารย์ สององค์เนาะ
อันนี้คือออกพรรษาครับ คุยกับช่างเพิ่นไว้แล้วออกพรรษา
จ้ะ
สำหรับผู้ที่อยากร่วมสร้างองค์ปู่อยู่วัดป่านิมิตรก็ ก็สามารถร่วมสร้างได้ครับ ก็คือว่าเงินทุกบาททุกตังค์ คือจั่งเอฟซีร่วมสร้าง ผมก็เฮ็ดองค์นี้ให้เห็นกันทุกคนแล้ว อยู่วัดป่าผมก็เฮ็ด คือว่ามันจะเป็นปูชนียสถานให้คนได้ไปกราบไหว้นะครับ ก็คือทุกอย่างมันก็เป็นการดีแหละครับ คือว่าเฮาได้เฮ็ดสิ่งพวกนี้ไว้ในวัดในวา มันก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พร้อมครับ ก็บ่ได้บอกว่ารบกวนเอฟซีได้ เพียงแต่ว่าผู้ใดมีจิตศรัทธาอยาก
อยากสร้างเนาะ อยากร่วมสร้างเนาะค่ะ
ครับ ก็คิดว่าคันงวดนี้สำเร็จ บัดนี้ก็สิบ่ได้พ้อกันอีกเด้อเอฟซี 3 เดือนเด้อครับ ผมสิได้จำศีลอยู่ 3 เดือน ผมจะบ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตัวเลขเลยครับ ก็ออกพรรษาจั่งค่อยสิว่ากันใหม่ สำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ก็ผมบอกว่าก็คงสิได้เข้าใจกันรายละเอียดทุกอย่างแล้ว ผมก็บอกแต่ว่าเลขยังบ่เปลี่ยนเด้อเอฟซี
จ้ะ
ก็คือว่าฝันดีก็เลยมาเว้ากันฟัง ทุกครั้ง ผมก็เคยย้ำทุกครั้ง ฟังให้ดีเด้อเอฟซี ว่า ผมฝันจั่งซี้แล้วอิหยังจะเกิดขึ้น แล้วก็ทุกครั้งที่เลขปู่ลาวถิ่มไว้ ถ้าติด 9 ก็เป็น 6 ผมบอกได้คำเดียวว่า เลขออกมาแล้วจะว่าเป็น 9 เป็น 6 บ่แม่นครับ เลขปู่สีเงิน เคยย้ำให้กันฟังอยู่ว่า ถ้าติด 9 ให้เป็น 6 ถ้าติด 6 ให้เป็น 9 คืองวดที่แล้วผมก็บอกด้วยว่าเลขปู่เอาจริงนี่ เลขล่างมีตัวเดียวคือ 86 ถ้าผู้ใดฉลาดปุ๊บ ขึ้นหัวปุ๊บ เต็มๆ เลยครับ เลขธูปก็เต็มๆ อันนี้บ่ได้บอกคนเก่าเลยครับ เพียงแต่ว่าย้ำให้เข้าใจ ให้เอฟซีเข้าใจว่า
สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะอาจารย์เนาะ เพิ่นอาจสิบ่ทันรู้เนาะ
ถ้าติด 6 ให้หันหัว ถ้าติด 9 ให้หันหัวคือกันครับ เพราะว่ามันสามารถ มันกลับกันได้นะครับ เลข
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นให้ เพิ่นสิบ่ได้ให้ตรงๆ เพิ่นจะให้บังเฮาอยู่นิดนึง แต่ว่าเลขสองตัวล่างนี่คือ 75 กับ 78 นี่ เพิ่นบ่บังดอก เพราะว่ามันบ่ติด 6 เฮาก็ซื้อเอาตามที่เพิ่นให้ล่ะครับ บ่หลายครับ เอา ผมสิอวยพรให้ วันที่ 16 นี่ ก็คันมีเปลี่ยนแปลงหยังผมก็สิเอาให้พี่โจมาอัดคลิปบอกเอฟซีอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับมื้อนี้ ผมก็ขอโทษเด้อเอฟซีที่อยู่ในกลุ่มไลน์ บางครั้งผมก็บ่ได้เข้าเบิ่ง ผมติดธุระ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนที่ได้รู้สำหรับตัวเลขของปู่สีเงินที่ให้ถิ่มไว้เป็นแนวทาง ก็วันที่ 16 กรกฎาคมนี้ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังกับตัวเลขของปู่ทุกคนที่ได้เห็น ให้ซื้อแล้วก็ให้เกิดอานิสงส์แก่ท่านทุกคน ให้สำเร็จทุกคนทุกที่ปรารถนา อยากมีเงินมีทองก็ให้สำเร็จได้ครับเด้อ สวัสดีครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์เซียนขามากๆ นะคะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ก็มาย้ำแนวทางตัวเลขให้แล้วนะคะ เอฟซีแฟนช่อง คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน คิดฮอดและเป็นห่วงทุกๆ ท่านที่ร่วมบุญมาเนาะค่ะ อาจารย์ก็ฝันย้ำมาแล้วเนาะค่ะ อาจารย์ก็เป็นห่วงอยู่ค่ะว่าจังใดเนาะ ซั่น พอดีโจก็เพิ่งเดินทางมาจากภาคอีสานเนาะค่ะ ไปอีสานเพิ่งกลับมา ก็ดีอยู่เนาะค่ะ ได้แนวทางตัวเลขมาฝากเอฟซีแฟนช่องสู่ผู้สู่คน ก็มาตอกย้ำเนาะค่ะ อาจารย์ฝันย้ำให้เด้อค่ะ ตามที่อาจารย์ได้เว้าไปแล้วทั้งหมดทั้งปวงเนาะค่ะ แอดก็สิบ่เว้าซ้ำแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าอาจารย์พูดไปแล้วทั้งหมดเนาะค่ะ ก็ฟังจากปากเสียงจริงของอาจารย์ได้เลยเนาะค่ะเนาะ ตามที่เว้ามาเนาะค่ะ แต่ว่าเลขธูปงวดนี้ก็บ่ค่อยชัดเจนปานใดเนาะค่ะ ตามที่ให้เบิ่งไปแล้วเนาะค่ะ ไผเบิ่งบ่ทันเนาะค่ะ ดูไม่ทันก็ให้กดขวามือปุ่มข้างล่างเนาะค่ะ จิ้มไป แล้วก็รูดกลับไปเบิ่งก็ได้เนาะค่ะ รูดกลับไปเบิ่งก็ได้ สิได้เบิ่งทันเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขปู่สีเงิน ทิ้งทวนแล้วเนาะค่ะ ปู่สิทิ้งทวนงวดนี้ เพราะว่าสิไปเข้าพรรษาแล้วเนาะค่ะ จำพรรษา 3 เดือนเนาะ แต่ว่าก็บ่แน่ดอกค่ะ เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าวันเข้าพรรษาคือวันที่ 16 ไหมคะ โอ้ บ่แม่น วันเข้าพรรษาคือวันที่ 22 22 กรกฎา แต่ว่าเลขออกก็คือ 16 เดี๋ยวลองเบิ่งว่าสิให้อาจารย์ขอปู่ทิ้งทวนอีกจักงวดหนึ่งเนาะค่ะ ให้อาจารย์ขอปู่ หาปู่มาให้ก่อนสิไป จั่งใดก็จั่งว่ากันเนาะค่ะเนาะ อันตัวนั้นเนาะ แต่ว่างวดนี้ก็ให้มีโชคมีลาภมีหมานสู่ผู้สู่คนเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะ ตัวใดเป็น 9 อย่าลืมกลับเป็น 6 แน่เด้อค่ะ เพราะว่าอาจารย์ฝันว่ากลับไปบ้านเก่า เสี่ยงเลขสามตัวย้ำเนาะค่ะ แอดย้ำให้ เสี่ยงเลขสามตัว 937 ฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่านะคะ คำว่ากลับบ้านเก่าก็อย่าลืมเอา 9 เป็น 6 เนาะค่ะ 93 นี่ดังหลายสำนักมากๆ เนาะค่ะ ชนดังหลายสำนัก หลายอาจารย์ แอดก็เว้าได้เท่านี้เนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ อันใดบ่ดังเนาะค่ะ ก็หยิบจับไว้เนาะค่ะ ลอตเตอรี่เนาะค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องโจพารวยนำแน่เด้อค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ ด้วยเด้อค่ะ ให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องทางรายการ ขอกราบขอบคุณหลายๆ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้มาด้วยดีตลอด หยิบจับลอตเตอรี่ใบใดให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมาน ให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ พูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้ยิ่งรวยๆ ขึ้นอีกเด้อค่ะเด้อ ก็ขอให้มีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ